ครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อ นะครับ มอนสเตอร่านะครับเอาแบบทั้งสองชนิดเลยแล้วกัน นะครับตัวนี้จะเป็นอันโบนะครับ ตัวนี้เป็นไม้วางข้อ ตัวนี้จะเป็นไทคอนนะครับสมมติว่าเราไปซื้อ นะครับ เราไปซื้อไม้ทั้งสองชนิดเนี่ยนะครับผมแนะนำมาแรกเลยให้เรา หาไม้ที่เป็น นะครับ ไม้ที่เป็นไม้ยอดนะฮะนี่ฮะไม้ต้นนี้ไม้ยอดนะ ครับต้นนี้คือไม้ยอด นะครับไม้ยอดนี่เขาจะฉีก ถ้าต้นแม่เขาฉีกแล้วนะฮะเริ่มต้นฉีกแล้วมันก็จะ ยอดใหม่ออกมาก็ใบใหม่ออกมาก็จะฉีกตามไปเลยนะครับนะวิธีการเลือกซื้อนะครับส่วนถ้าจะเป็น ไม้วางข้อนะฮะนี่ฮะไม้วางข้อ ไม้วางข้อมันจะเป็นแบบ เหมือนเขาเริ่มต้นใหม่ครับใบก็จะยังไม่ฉีกแตกออกมาก็อาจจะฉีกน้อยอย่างเงี้ยจะโตขึ้นมาหน่อยอาจจะฉีกมาน้อยหน่อยเหมือนต้นนี้ ต้นนี้เป็นไม้วางข้อเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มฉีกแล้วต้นนี้ นะครับอยู่ที่ข้อแก่ข้อไม่แก่ด้วย นะครับ ก็จะฉีกน้อยหรือไม่ฉีกเลยเนี่ยต้นนี้จะเป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่ของเขา ใบอันนี้ใบที่1ใบที่2นะครับเขาก็จะเริ่มต้นใหม่ นะครับ นะ ก็เห็นไหมฮะใบแม่เขาใบข้อเขาไม่ฉีก เขาจะเริ่มต้นใหม่ นะครับมันเป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่ของต้นใหม่อ่ะเพราะมันวางข้อมันก็คือการเอาต้นใหม่มาปลูกให้มันแตกยอดใหม่ นะครับเพราะฉะนั้น นะครับเวลาเราเลือกซื้อแล้วถ้าเราอยากได้แบบ ใบฉีกสวยๆเลยนะฮะให้เราไปเลือกซื้อไม้ที่เป็นไม้ยอดนะครับ รับรองว่าเราจะได้ไม้ที่แตกมานะครับฉีกสวยๆนะครับได้นะครับแต่ถ้าเป็นไม้วางข้อ ก็ต้องมารอให้มัน ได้อายุมันก่อนมันถึงจะฉีกนะฮะเหมือนตัวนี้ก็เริ่มฉีกแล้วนะฮะแตะฉีกได้2ใบแล้วนะครับ อันตัวนี้ นะครับเหมือนกัน นะฮะอันนี้ก็เริ่มฉีกมานิดนึงเป็นไม้วางข้อนะครับจะใช้เวลานานนิดนึงใบที่ ตัวนี้เป็นใบที่5แล้วนะครับโอเคนะครับก็คงจะแนะนำกันเท่านี้นะครับเวลาการเลือกซื้อพวกตระกูลมอนสเตอร่านะครับ แนะนำอันดับแรกเลยก็หาไม้ข้อนะครับ ถ้าจะซื้อนะ ถ้าเราซื้อก็หาเลือกซื้อที่เป็นไม้ข้อนะครับแต่ก็อาจจะมีราคาสูงกว่าไม้วางข้อหน่อย นะครับแต่ก็คุ้มสวยนะครับ แต่ถ้างบไม่ถึงก็คงต้องเป็นไม้วางข้อนะฮะอาจจะเล็กลงมาหน่อย แล้วก็ค่อยมาดูแลเอาเองนะครับ โอเคคลิปนี้ก็แนะนำการเลือกซื้อกันเพียงเท่านี้นะครับก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหาหรือว่า มีกับเพื่อนกับฝูงยังไงก็ลองขอแบ่งกับซื้อกับเขาบ้างนะครับโอเคคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ